สวัสดีนักเรียนม.2 ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ข้อ 22102 ม.2 นะครับ เรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ตอนที่ 6 โจทย์ปัญหาปริมาตร เรามาทบทวน ปริมาตรของปริซึมกันก่อนนะครับ ปริมาตรของปริซึมนะครับ ก็จะเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงของปริซึมนั่นเองนะครับ ส่วนปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ ลักษณะของทรงกระบอกนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับปริซึมนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็จะใช้สูตรเดียวกันในการหาปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ ก็เท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงนั่นเองนะครับ แต่ว่าพื้นที่ฐานของ ทรงกระบอกนะครับ เป็นรูปวงกลมดังนั้นจะได้สูตรเป็นพาย r กำลังสองคูณกับความสูงก็คือ h นั่นเองนะครับ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรนะครับ ข้อที่1นะครับอ่างเก็บน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ยาว 20 เมตรนะครับ กว้าง 12 เมตรนะครับ ถ้าต้องการเก็บ ไว้ในอ่างนะครับ 1,920 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ระดับน้ำจะต้องสูงกว่าก้นอ่างเท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับให้เราวาดรูปขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้มองภาพได้ชัดเจนนะครับ เราก็วาด อ่างเก็บน้ำขึ้นมานะครับ อ่างเก็บน้ำ ก็จะมีความกว้าง 12 เมตรนะครับ ยาว 20 เมตรนะครับ ซึ่งเราต้องการเก็บน้ำไว้เนี่ย 1,920 ลูกบาศก์เมตร นั่นก็คือปริมาตรนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็มาหาความสูงของ ระดับน้ำนั่นเองนะครับ วิธีทำนะครับเราก็จะใช้สูตร ปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ ก็จะเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับให้ปริมาตรมาแล้วนะครับก็คือ 1,920 นั่นเองนะครับ จากนั้นพื้นที่ฐานนะครับก็คือ 12 คูณกับ 20 นะครับ แล้วก็คูณความสูงก็เราให้เป็น h แล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นเราเอานำ12 คูณกับ 20 นะครับ ก็จะได้ 240 นะครับ จากนั้นนำ240 เนี่ยไปหาร 1,920 นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หารออกมานะครับ ก็จะได้ความสูงนะครับ ก็คือ h เท่ากับ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ระดับน้ำก็จะต้องสูงกว่าก้นอ่าง 8 เมตรนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่2กันนะครับพิชัยต้องการซื้อดินนะครับมาถม สนามหญ้านะครับซึ่งเป็น สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ กว้าง 18 เมตร ยาว 21 เมตรนะครับโดยยกระดับสูงกว่าเดิมเนี่ย 20 เซนติเมตรนะครับ ถ้ารถบรรทุกนะครับมีกระบะเนี่ยยาว 3.5 เมตร กว้าง 2 เมตรนะครับสูง 1 เมตร เราจะต้องซื้อดินอย่างน้อยกี่คันรถนะครับ เหมือนเดิมนะครับให้เราวาดรูปขึ้นมาก่อน อันดับแรกเดี๋ยววาด ดินที่เอามาถมนะครับซึ่งมีความกว้าง 18 เมตรนะครับ ยาว 21 เมตร แล้วก็สูง 20 เซนติเมตรแต่ข้อนี้นะครับครูขอเปลี่ยนเป็น 0.2 เมตรแล้วกันนะครับให้มันเป็น หน่วยเดียวกันก็คือหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันนะครับก็จะเปลี่ยนจาก 20 เซนติเมตรนะครับเป็น 0.2 เมตรนั่นเองนะครับ ต่อไปรถกระบะนะครับรถกระบะก็จะมี ความกว้างเนี่ย 2 เมตรนะครับความยาวใน 3.5 เมตร แล้วก็สูง 1 เมตรนะครับ ข้อนี้นะครับเราต้องมาหาปริมาตรของ ดินที่มาถมก่อนนะครับแล้วก็มาหา ปริมาตรของรถกระบะนะครับแล้วจากนั้นเอา ปริมาตรของดินเนี่ยมาหารด้วยปริมาตรของ รถนะครับก็ จะได้ว่า ต้องซื้อดินมากี่คันนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาหา ปริมาตรของดินกันก่อนนะครับ ปริมาตรของดินนะครับเนื่องจากดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นปริมาตรของปริซึมนะครับ ก็จะเท่ากับพื้นที่ฐานนะครับคูณกับสูงนั่นเองนะครับ เนื่องจากพื้นที่ฐานของเรานะครับก็คือ 18 คูณ 21 นะครับแล้วก็คูณสูงก็คือ 0.2 นะครับคำนวณออกมานะครับ จะได้เท่ากับ 75.6 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ทีนี้มาหาปริมาตรของรถบรรทุกนะครับใช้สูตรเดียวกันเนาะพื้นที่ฐานคูณสูง นะครับแต่อันนี้เราจะใช้ ตัวเลขที่เป็นของรถกระบะนะครับก็คือ2คูณ 3.5 แล้วก็คูณสูงของรถกระบะนะครับก็คือ 1 นั่นเองนะครับ คำนวณออกมานะครับก็เท่ากับ 7 ลูกบาศก์เมตรนะครับจากนั้นนำปริมาตรดินนะครับ หารด้วยปริมาตรรถนะครับก็จะได้เป็นจำนวนรถที่จะต้องซื้อมานะครับ ปริมาตรดินของเราหามาแล้วนะครับ 75.6 นะครับหารด้วย 7 นะครับก็จะเท่ากับ 10.8 นะครับก็คือเราต้องจำนวนรถเนี่ยก็คือ 10 คันรถกว่าๆเนาะเราก็จะต้องซื้อมาอย่างน้อยนะครับ 11 คันนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับ ถังเก็บน้ำทรงกระบอกนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว 10 เมตรนะครับวัดส่วนสูงได้ 8 เมตรนะครับถังเก็บน้ำนี้จะจุน้ำได้เท่าไหร่นะครับเหมือนเดิมครับวาดรูปขึ้นมานะครับ ถังน้ำทรงกระบอกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางยาว10เมตรนะครับเพราะนั้นครูก็จะ แต่การคำนวณเราต้องใช้รัศมีนะครับก็จะเหลือ5เมตรนั่นเองนะครับส่วนสูงก็คือ8เมตรนะครับ วิธีทำนะครับจำปริมาตร ของทรงกระบอกได้ไหมครับ พาย r กำลัง2 h นะครับ แทนค่าลงไปเลยนะครับพายก็คือ22ส่วน7นะครับ r ก็คือ5นะครับก็จะเป็น5ยกกำลัง2เนาะคูณกับความสูงก็คือ8นั่นเองนะครับคำนวณออกมานะครับ22ส่วน7นะครับ5กำลัง2คือ5คูณ5นะครับแล้วก็คูณ8นะครับ ไม่มีอะไรตัดกันได้เลยเพราะนั้นคูณแล้วก็คำนวณออกมาได้เลยนะครับคำนวณออกมานะครับก็ได้เป็น 628.57 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ ถังน้ำนี้นะครับก็จะจุน้ำได้ 628.57 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับหวังว่าน่าจะได้ความรู้อะไรไปไม่มากก็น้อยนะครับหากมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าส่งอีเมลมาได้ที่ krutopmath@gmail.com นะครับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ